อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ เกียรติเกษมสุขค่ะ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดนครสวรรค์ จัดโครงการเข้าวัดอิ่มบุญ ชุมชนรักษาศีลห้า น้อมนำหลักพระพุทธศาสนาไปใช้ในชีวิตประจำวัน นายชัยโรจน์มีแดง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นำหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจและประชาชน ร่วมโครงการเข้าวัดอิ่มบุญ ชุมชนรักษาศีลห้า วัดห้วยร่วม วัดหนองกลับ และวัดเทพสุทธาวาส อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งทางจังหวัดนครสวรรค์ โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดได้จัดขึ้น เพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายของเจ้าประคุณ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ในการที่ให้หมู่บ้านชุมชนได้รักษาศีลห้า และเป็นต้นแบบในการรักษาศีลห้า ได้น้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปปฏิบัติงาน และดำรงชีวิตให้มีคุณภาพ โดยการเข้าวัดทำบุญรักษาศีล ฟังพระธรรมเทศนา และเยี่ยมชมโบราณสถานโบราณวัตถุ แหล่งเรียนรู้ต่างๆ โดยมีการจัดกิจกรรมในวันธรรมสวนะหรือวันพระ รวม สิบห้า ครั้ง ให้ครบทั้ง สิบห้า อำเภอ อำเภอละ หนึ่ง วัน ค่ะ และสำหรับประเด็นนี้นะคะ พระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากล่าวนมัสการค่ะ
ศีลนั้นเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความเป็นมนุษย์ มนุษย์แปลว่ามีใจสูง นั่นก็หมายความว่าถ้าบุคคลใดไม่มีศีลแล้ว บุคคลนั้นก็เป็นผู้ที่ไม่มีใจสูง ไม่ใช่มนุษย์นั่นเอง เมื่อตายไปย่อมตกสู่นรกภูมิ แต่ถ้าหากรักษาศีล อานิสงส์ของศีลนั้นก็ย่อมจะรักษาของตัวเราเอง ดังคำที่ว่าจะไปสู่สุคตินั้น ถ้าจะไปได้ก็ต้องไปด้วยศีล ศีลนำพาให้ถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์ และศีลนั้นสามารถนำพาไปสู่พระนิพพานได้ ดังนั้นอาตมาจึงอยากให้ทุกคนนะครับ รักษาศีลให้ถึงพร้อมบริสุทธิ์บริบูรณ์ขอเจริญพร
ค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่มีข้อคิดดีๆให้เราค่ะ และสำหรับทันข่าวทันธรรมนะคะ ได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่